แอบถ่ายอย่างนี้นะนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ม่อนอังเกตนะคะ นี่คุณป้าแดงนะคะ ผู้ช่วยกุ๊กค่ะ
ป้าทักที่
คุณป้าทักหน่อยนะคะ Hello say hi
ไอ้หมด
hi hi อ่า คนนี้ใครเอ่ย แนะนำตัวหน่อย
ป้าเองจ้าป้าแจ๋เอง
เจ
หนาวมากเลย
น อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ่า เราเรียกว่าม่องอังเกตนะ
อืมสวยมาก
อย่าลืมมาเที่ยวนะจ๊ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
เออสวยสวยอ่ะ
ว้าวว้าวต่อไป อ้าวหนีกันหมดเลย เราให้ดูปริมาณรอบๆนะคะ
อืมสวยสวยสวย
เมื่อกี้ถ่ายพระอาทิตย์ตกไม่ทัน นี่ให้ดูวิว พาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาโอ้ย
อ่ะ
อืม อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะทำมื้อเย็นโดยเชฟ วิเชียนทักทายกันหน่อย
อ้า สีเหลืองเออชัดแจ๋วเลย
สวัสดีค่ะคุณเชฟ วันนี้ทำอะไรกินคะ
ต้องมาม่าค่ะ
<laughs> อาหารมื้ออร่อยของเราขอบคุณค่ะเชฟวิเชียน
ใช่
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ไอ้นี่นี่ใครเนี่ย
เอาใหญ่เลย
เราจะทำอาหารมื้อเย็นนะคะ
อาหารอร่อยต้องเชฟวิเชียนและคุณป้าแด
อ่า โอเค
โอ้
อะไร
ช้าๆดิช้า
โอ้โหโอ้โห
อ้าวดูหนูน้อยคนนี้หน่อยสิ
ๆถ่ายกล้องไว้ฟังไปด้วย มาจากไหนน้อง
ทำอะไร
หนูน้อยแนะนำตัวหน่อย
ทอย น้องทอยอย่าทำอย่างนั้น
สวัสดีค่ะ
น้อย
ไม่เห็นหน้าเลยชื่ออะไรเอ่ย
อ่าหนูน้อยนี่
ไหนเราไปหาหัวหน้าทัวร์ทริปนี้กันดีกว่า
ถ่ายถ่ายวิดีโอแจ้งถ่ายวิดีโอรอบๆยัง
แล้วมันแล้วมันไปไปไปขอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
หัวหน้าทัวร์
ปริ้นได้ไหม ได้
ลุงแดงบ้านผาแดง
ปริ้นได้ ไหน
และหนูน้อยเจ้าปัญญา
นี่อ๋อมันเต็มค่ะ โอเคแจ๋ว
เป็นแน่
ชาร์จเลย
จะดูวิวกันรอบๆนะคะ
แล้วมันสั่นนี่ว่ะ สั่นตรงไหนครับ นี่มันเหมือนชัด
สวยงามมาก
ให้ดู
วันนี้ต้นเดือนกุมภาแล้วอากาศยัง perfect สุดๆ
ไปโหลดให้ดู
อืม เราจะจบลงด้วย ลุงเชฟ สวัสดีครับ